สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เจอกับช่องสาวนา Channel นะคะ วันนี้หมวยพาทุกคนมาทำเป็นข้าวต้มโบราณนะคะทุกคน นี่นะคะ หน้าตาของข้าวต้มโบราณนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน น่าทานมากค่ะ เรามาดูวิธีทำกันได้เลยค่ะ นี่นะคะ หมวยก็จะใช้ข้าวนะคะ สอง ถ้วยตวงนะคะ ไปล้างแล้วก็มาตั้งไฟนะคะ ระหว่างตั้งไฟรอข้าวนะคะ เราก็มาหั่นหมูนะคะ หมูอันนี้หมวยจะใช้เป็นหมูสันคอนะคะ ครึ่งกิโลค่ะ แล้วก็มาสับสับสับนะคะ ก็มาแกะเปลือกกระเทียมนะคะ วันนี้หมวยใช้กระเทียมไปสี่กลีบค่ะ ก็จะทุบใส่นะคะทุกคน ทุบใส่เสร็จแล้ว ตอนนี้หมวยก็จะมาดูข้าวนะคะ ว่าเริ่มแตกหรือยังนะคะ ใส่กระเทียมเข้าไปค่ะ ระหว่างรอนะคะ หมวยก็จะมาเอาแตงโมค่ะ มาทานเล่นก่อนนะคะ วันนี้แตงโมสวยมากค่ะ วันนี้ซื้อที่ตลาดมานะคะ ลูกละสิบบาทเองค่ะทุกคน หวานมากค่ะ ค่ะ มาดูข้าวกัน ตอนนี้ข้าวเริ่มแตกแล้วนะคะ นี่นะคะ พอข้าวเริ่มแตกประมาณนี้แล้ว หมวยก็จะใส่เป็นหมูสับที่เราสับไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ก็จะใส่ลงไปเรื่อยๆนะคะ ข้าวต้มโบราณนี้หมวยจะไม่ใส่เป็นน้ำเยอะนะคะ มันก็จะเป็นแบบข้นๆนะคะทุกคน มันก็จะทำให้น่าทานนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าหากว่าข้าวเริ่มจะแตกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ข้าวเริ่มจะแตกก็จะเป็นเม็ดสีขาวๆฟูๆนะคะทุกคน หมวยก็จะไปล้างเห็ดค่ะ นี่นะคะ เห็ดที่เตรียมเอาไว้เป็นเห็ดฟางค่ะ อันนี้ต้องตั้งกล้องไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถือไปมันก็จะเกะกะนะคะทุกคน ขออภัยในความรกของครัวนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่หม้อได้เลย ข้าวเขาก็จะเริ่มฟูนะคะ นี่ หมวยก็จะมาใส่นะคะ เป็นตั้งฉ่ายค่ะ ตั้งฉ่ายก็จะเพิ่มความเค็มนิดนึงนะคะ แล้วก็จะหอมนะคะ เวลาเราทานมันก็จะตั้งฉ่ายนี่จะอร่อยนะคะทุกคน หมวยก็จะปรุงเครื่องนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ อันนี้ผงปรุงรสนะคะ ใส่ ใส่ไปเลยค่ะทุกคน รสชาตินี่หมวยก็จะแล้วแต่นะคะ แล้วแต่รสชาติของแต่ละบ้านนะคะ ว่าจะทานแบบไหนนะคะ ก็จะไม่ใส่น้ำปลานะคะทุกคน หมวยจะใส่เป็นเกลือค่ะ ก็กะกะเอานะคะทุกคน อร่อยแล้วก็คือพอ <laughs> สูตรไม่ตายตัวนะคะทุกคน อันนี้ชิมเองนะคะ ทำเองชิมเองค่ะ ใส่ทัพพีเดียวนะคะทุกคน นี่นะคะ เริ่มสวยงามแล้ว ต้นหอมผักชีค่ะ หั่นเดี๋ยวไปล้างก่อนนะคะ ผัก ผักชีนี่หมวยก็จะใช้เป็นรากของเขานะคะ เดี๋ยวไปล้างก่อนค่ะ ได้รากมาแล้วนะคะ เดี๋ยวใส่หม้อเลยค่ะ หั่นผักชีนะคะ วันนี้เราจะไม่ใช้เป็นผักตะโกนะคะ เราจะใช้ต้นหอมผักชีค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ข้าวเราก็เริ่มจะแตกฟูสวยแล้วนะคะ เห็ดก็สุกเรียบร้อยแล้ว หมูสุกเรียบร้อยนะคะ หมวยก็จะมาตอกไข่ค่ะ วันนี้หมวยจะใช้ไข่สองฟองนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ ก็จะตีไข่ให้ ให้แตกนะคะ ก็จะใส่ไข่เข้าไปเลยค่ะ ตอนระหว่างที่หมวยใส่ไข่นี่หมวยจะยังไม่คนนะคะทุกคน ให้ไข่ของเขาเนี่ยสุกก่อน ให้เขาเกาะตัวกันเป็นแผ่นก่อนนะคะ นี่นะคะ พอได้แล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน นี่ ข้าวต้มโบราณอันนี้เป็นยายนะคะ ยายทำให้ทานตั้งแต่เด็กๆนะคะทุกคน จะอร่อยมากค่ะ ก็จะใส่ผักชีต้นหอมลงไปค่ะ สุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นกระเทียมค่ะ กระเทียมเจียวนะคะทุกคนใส่เข้าไปเลย จะเพิ่มความหอมนะคะ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน วันนี้กับข้าวต้มโบราณนะคะทุกคน ใครที่ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรทานนะคะ ก็สามารถที่จะทำข้าวต้มโบราณแบบหมวยได้นะ